ต้องงับอะไรไอ้นี่มันสายงับอะมันไม่ใช่สายรักตุ๊กตา
ไม่รักตุ๊กตา รักสิแต่ว่ารักแบบงับไง
นั่นแหละว่า ให้พวกตุ๊กตาแข็งๆดีกว่า
นี่ไง
นะ
รักตุ๊กตามากเลย โอ้ย
กบยังไม่โทรมขนาดนี้
เอ้ยแกรักหมูหรือยังไงฮะ เอา ไปล้วง
เฮ้ย
ไปล้วงนู่นออกมาอีก พี่บุญจุ๋มเขาเก็บโจรทอด
ทอด เดี๋ยวเหอะ
ดู นี่นี่นี่
พอโอ้ย
ไอ้ทอด เฮ้ย ดู
ไม่รู้เลย
สนุกไหมหืม หมูตายแล้วน่ะ